สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับดิฉันซีเรียมเจดอลและรายการการศึกษาฮาเฮแหล่งรวมความบันเทิงทางการศึกษาที่จะพาทุกคนไปฮาเฮกับการศึกษาให้ฮากระจายเฮ้เฮ้แล้ววันนี้เรามาอยู่กันที่นี่ค่ะ นี่ก็คือทักษิณคดีศึกษานะคะ เป็นแหล่งรวมวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของชาวใต้ ส่วนข้างในจะเป็นยังไงนั้นวิดีโอเองค่ะค่ะสำหรับ ทฤษฎีการเรียนรู้ <laughs> แบบวางเงื่อนไขนะคะ ก็จะแบ่งย่อยออกเป็น 4 แบบก็คือ 1. การวางเงื่อนไขแบบอัตโนมัติของพาฟลอฟ 2. การวางเงื่อนไขของวัตสัน 3. การวางเงื่อนไขแบบต่อเนื่องของกัตจีนะคะ แล้วก็ 4. การวางเงื่อนไขแบบ operant ของ สกินเนอร์ค่ะค่ะสำหรับ 1. ทฤษฎีการเรียนรู้แบบวางเงื่อนไขของพาฟลอฟนะคะ ก็จะเชื่อว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นจากการตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่วางเงื่อนไขสำหรับหลักในการสอนนะคะก็คือให้ผู้สอนเนี่ยนำความต้องการของผู้เรียนมาเป็นสิ่งเร้า ก็จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ ทฤษฎีที่ 2 ก็คือการวางเงื่อนไขของวัตสันนะคะ ก็จะเชื่อว่าพฤติกรรมเป็นสิ่งที่สามารถควบคุมได้ แล้วก็พฤติกรรมที่ไม่เป็นที่พึงประสงค์ ก็สามารถที่จะทำให้ลดลงได้สำหรับ หลักการสอนนะคะ ก็ครูผู้สอนเนี่ยต้องถามคำถามที่ ให้ความเอาใจใส่ให้ความอบอุ่นให้กับผู้เรียน ผู้เรียนจะได้มีความมั่นใจในการตอบ แล้วก็ถ้าผู้เรียนเนี่ยไม่ทำการบ้านมาส่งนะคะ ครูผู้สอนก็จะต้องเอาใจใส่ให้มากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่ดีให้เป็นดีขึ้นได้ค่ะ ค่ะสำหรับทฤษฎีการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ ก็คือทฤษฎีการวางเงื่อนไขแบบต่อเนื่องของกัตทรีค่ะ แล้วก็เขาจะเชื่อว่าการเรียนรู้เกิดขึ้นได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องทำซ้ำอีก แล้วก็สำหรับการเรียนการสอนนะคะ ก็คือครูผู้สอนเนี่ยต้องวิเคราะห์ออกเป็นส่วนย่อยๆก่อน แล้วก็ครูผู้สอนเนี่ยต้องสอนส่วนย่อยๆนั้น ให้ผู้เรียนได้เกิดการตอบสนองอย่างถูกต้องนะคะสำหรับทฤษฎีการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการวางเงื่อนไขแบบ operant ของสกินเนอร์นะคะ เขาก็บอกไว้ว่าการเสริมแรงเมื่อเด็กทำพฤติกรรมที่ดีนะคะ จะช่วยทำให้ปรับนิสัยของผู้เรียนได้ค่ะ แล้วก็หลักการสอนนะคะ ก็จะเป็นประมาณว่าถ้าผู้เรียนเนี่ยทำพฤติกรรมที่พึงประสงค์แล้ว ก็ให้เราเนี่ยเสริมแรงในทันทีค่ะสำหรับ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมมาเที่ยวกันที่นี่สถาบันทักษิณคดีก็สำหรับวันนี้รายการของเราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะ เทปหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันที่ไหนนั้น ติดตามชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย